ก็พนมมือแล้วก็กล่าวไปพร้อมๆกันค่ะสติMSR ว่าง โน้มว่างเจ้าค่ะข้าพเจ้านอบน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ดลจิตดลใจให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้ารวมลงเป็นสมาธิพร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะนอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดี ทุกๆคนพูดถึงว่า มาสเตอร์เคยพูดคุยถึงเรื่องของการ เสพติดพูดถึงยาเสพติดทั่วไปเนาะ ไอ้คนเรามันติดได้ยังไง แล้วก็ว่า ไอ้คนที่มันติดยาเนี่ย ติดยาบ้ายาอะไร ก็ติดได้ เราก็ว่าเขาไม่ดี ทีนี้ ก็มาดูว่า เรา เสพติดอะไรบ้าง เหมือนเราเสพติดเหมือนกับเขาไหม ปรากฏว่า วันหนึ่งเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องปรุงรส แต่ละคนก็จะปรุงไม่เหมือนกันหรอก คนนี้ชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มชอบเนี่ย อันเนี้ยเราก็เสพติดรสชาติแบบเนี้ย ของฉันต้องเป็นแบบเนี้ย มันเป็นการเสพติด รสชาติของชีวิตแล้วบาง เข้าไปอีกก็คือมันเสพติดทุกเรื่องเราจะดูอะไรสักอย่างก็ต้องดูแบบนี้จะฟังเพลงอะไรต้องฟังเพลงแบบนี้ ถ้าไม่ใช่ฟังเพลงแบบนี้ไม่ใช่เพลงแบบนี้เราก็ไม่ฟังถ้าไม่ใช่ ภาพสวยๆแบบนี้เราก็ไม่ดู แต่เราเสพติดภาพที่มันสวยที่มันดูดี งั้นเราก็เสพติด ทางอายตนะเหมือนกัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรานี่แหละ หกทางนี่แหละ ที่เราเสพเข้ามามันเป็นช่องทางที่ มี เรื่องราวต่างๆเข้ามาในรูปนามนี้เนี่ย เข้ามาทางอายตนะต่างๆทีนี้เราก็มาดูว่าแล้วไอ้รสชาติเดิมๆของมันอ่ะไอ้ตอนที่เรายังไม่ได้เสพติดมันเป็นยังไง สมมติเรากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไอ้ตอนที่ยังไม่ปรุงเลยนะ รสชาติเป็นยังไงนั่นน่ะคือรสชาติบริสุทธิ์ของมันเพียวๆมันไม่ใช่บริสุทธิ์คือรสชาติ เริ่มต้นมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไร ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดายังไม่ได้ปรุงแต่ง เหมือนกัน เสียงเข้ามาทางหูถ้ามันเข้ามาเพียวๆมันก็เป็นเสียงเพียวๆที่เรายังไม่ปรุงแต่งแต่ว่าถ้าเป็นเสียงคนนี้เสียงเพลงของคนนี้ร้องโอ้มันเพราะมันไพเราะเหลือเกิน มันเกิดการปรุงแต่งขึ้นมา เนี่ยเราก็ปรุงแต่งไป แล้วก็ปรุงแต่งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น คำว่าปรุงแต่งนี่ก็คือการเขาเรียกว่าสังขาร สังขารในขันธ์ห้านั่นแหละ ในขันธ์ห้าจะมีคำว่าสังขารอยู่ คือการปรุงแต่ง ก็ปรุงแต่งมาจากความจำดั้งเดิมที่เคย กินแบบเนี้ยรสชาติแบบนี้เคยฟังแบบเนี้ยเสียงแบบเนี้ยเคยจำไว้เคยจดจำไว้ จดจำไว้โดยสัญญาฉะนั้น ไอ้ความรู้สึกที่เรารับรู้ ความรู้สึก รู้สึกดีรู้สึกสุข รู้สึกทุกข์รู้สึกไม่ชอบชอบไม่ชอบอะไรความรู้สึกตรงนี้ เกิดจากการที่เรามาปรุงแต่งมันด้วย เนี่ยไอ้ตัวนี้เขาก็เรียกว่า เป็นเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ ทำไปทำมาเนี่ย เรื่องของรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราคุยเรื่อง รูปนามขันธ์ห้าเนี่ย มาเป็นปีๆนะ มันก็มีแง่มุมเยอะแยะ ให้เราได้พูดคุย ทีนี้ถ้าเราสัมผัสอารมณ์ ก็คือเราได้รับอารมณ์ทางตาทาง หูทางอะไรต่างๆเข้ามา เป็นอารมณ์ ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นอารมณ์ที่ เอามาปรุงแต่ง ให้รู้สึกว่าสุขให้รู้สึกว่าทุกข์ชอบไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นอารมณ์ที่มันเรารู้สึกที่มัน รู้สึกซื่อๆอะไร ตารับภาพมาอารมณ์นะ ทำอะไรนะอารมณ์ทางจักษุวิญทางตาเนี่ยจักษุวิญญาณก็ไปจับพวก ได้อารมณ์ทางตามาครับ แล้วก็จิตมันก็ไปเสพอารมณ์โชะเลย อารมณ์มาแล้ว นั้นแล้วก็มันก็มาปรุงแต่ง แต่ว่า ถ้าเราจะไม่ต้องปรุงแต่งมันล่ะ เห็นมันเฉยๆเห็นมันซื่อๆไม่ต้องปรุง กลิ่นก็เนี่ยกลิ่นซื่อๆไม่ต้องไปปรุงมัน พอเราไม่ปรุงมันก็จะไม่มีนะ ไม่มีหรอก เห็นอะไรแล้วแต่มันจะไปปรุงต่อ เห็นก็คือสักแต่ว่ามันมีกระทบ ตา เสียงกระทบหู ก็สักแต่ว่าได้ยินไป ได้ยินก็ได้ยินไม่มีเสียงเข้ามารู้รับรู้ แต่ไม่ได้ไปปรุงต่อ อันนี้มันจะเราจะได้ ความบริสุทธิ์ของสิ่งที่เรารับเข้ามา คือมันเป็นของมันยังไงก็เป็นของมันอย่างนั้น แต่ไม่ได้ไปปรุงแต่งมันต่อ สุดท้ายเนี่ยเราจะรับความหมายใหม่ของชีวิตหมายถึงว่าเราจะได้รับรู้ความหมายใหม่ๆของชีวิตที่มัน ลองดูลองทำดู ไม่ปรุง ไม่ต้องไปปรุงแต่งให้กับสีสันให้กับชีวิตมากมาย อย่าไปติดทุกอย่างจะเสพเข้ามาเนี่ยแล้วถึงจะเสพ พอ ภาพ ใครเข้ามาที่ตาสักคนหนึ่งปุ๊บปรุงแต่งก่อนคนนี้ใครคนนี้ใครเอ๊ะหน้าตาไม่ไง อ่ะโอเคคนนี้หน้าตาใช้ได้น่าจะคบได้อ้าวเข้ามาเสพเข้ามาไว้ ในความทรงจำในความรู้สึกนี้ ผ่านการปรุงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเห็น ทุกคนเหมือนกันหมดทุกคนในMSRเหมือนกันหมดก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเราก็ได้ความจริงเข้ามา ในกายในใจเรา เราจะมารู้สึกว่า คำว่าดีเหลือเกิน สำเร็จเหลือเกินล้มเหลวเหลือเกิน เราก็มองมันไปตามความเป็นจริงอย่างนั้นน่ะ เราไม่ได้ปรุงแต่งว่ามันล้มเหลวเราไม่ได้ไปปรุงแต่งว่ามัน สำเร็จเพราะมันคือ เหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติตามเหตุปัจจัยของมัน เราก็เสพเข้ามา เสพเข้ามาแล้วไม่ต้องไปปรุงแต่งมัน นี่แหละมันจะเป็นธรรมชาติ และทุกคนจะรู้ว่าตัวเราเนี่ยมันเบาเยอะมากสุดท้ายมันก็คือการที่ เรารู้แบบซื่อๆเพราะทุกวันนี้เราอยู่กับการคิดปรุงแต่งคิดปรุงแต่งคิดปรุงแต่ง เรา เข้าใจว่าสิ่งที่ แบบนี้มันดีแบบนี้มันไม่ดีแบบนี้มันดีแบบนี้มันไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะ ที่จริงมันไม่รู้ว่ามันไม่มีดีหรือไม่มีดีอะแต่มันเป็นสิ่งที่ เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เข้ามาทางหกทางนี่แหละ แต่มันดีไม่ดีมันไม่เกี่ยวกับเรา เราไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินใจมันจิตเราเนี่ยมันจะ ว่างว่างและเบา เพราะมันไม่ได้ไปเอาอะไรมายึดเอาอะไรมาปรุง แล้วความลด ความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะลดลงไปอีกความกลัวก็จะหายไปความกลัวเพราะเราปรุงแต่งใครกลัวอะไรก็แล้วแต่สังเกตไหม ถ้าเราปรุงแต่งก็เกิดเป็นความกลัวขึ้นมา รู้สึกคับแค้น ขัดข้องข้องอกข้องใจ มันก็ไม่มี มันก็จะหายไปแหละ นี่เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมัน เราจะต้องเข้าใจความหมายเหล่านี้นะ เนี่ยมาสเตอร์อยากให้ทุกคนนะเข้าใจสภาวะธรรมจริงๆ สภาวะธรรมเนี่ยเราพูดไปเนี่ย มันพูดได้แต่เวลาทำจริงๆ ไอ้ความหมายเหล่านี้เราเรียนรู้ได้จากการที่เรา เจริญสติภาวนาสติ MSR ว่างเนี่ยพอกายกับจิตมันเป็นหนึ่งเดียวกันเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งแล้วเราจะ ว่างมันจะว่างเนี่ย แล้วก็เนี่ยก็ ไปพิจารณาแล้วก็ในแต่ละวัน เราได้สภาวะอะไรสติ MSR ว่างทำงานไป ได้ไปเอ๊ะเราปรุงแต่งหรือเปล่าเอ๊ะนี่เราปรุงแต่งไปแล้วดีกว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ปรุงแล้วมันจะเป็นยังไง เราไป ซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง ซื้อกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ย โอ้ต้องคลิปแบบนี้ต้องเย็บแบบนี้ต้องมีกระเป๋าในกระเป๋า นอกนะ แล้วถ้าเราไม่ต้องปรุงแต่งอ่ะมันเป็นยังไงมันก็เป็นของมันอย่างนั้นอ่ะกระเป๋ามันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นกระเป๋าคือกระเป๋า ที่จริงมันก็ไม่ใช่กระเป๋าเนี่ยก็ไม่ได้ปรุงแต่งมัน มันเบาขึ้นเยอะเลยนะ ลองไปทำดู ไม่ได้ทำนะไม่ให้ลองไม่ใช่ให้ไปทำ คือให้ไปดูมันเฉยๆให้ไปดูมัน ให้ไปดูจิตใจที่เราเนี่ยใจเรานี่นะ เวลาที่มันรับอะไรเข้ามาที่กายที่ใจเราเนี่ยการที่เราลูบไล้ ร่างกายเราบางคนถูขี้ไคลเนี่ยถูขี้ไคลเนี่ยถูแบบเอามือถูไม่พอยังเอาไอ้หินอะไรมาขัดเนี่ยนะ โอ้แทบจะถลอกปอกเปิกแล้วแหละ กลัวว่ามันไม่สะอาดกลัวไม่สะอาดไง มันปรุงแต่งไปอ่ะใช่ไหม สุดท้ายมันก็เรื่องของความคิดปรุงแต่งเนี่ยโลกแห่งความคิดโลกแห่งจินตนาการ โลกหวาดวิตกกังวลทั้งหลายที่พวกเราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้นะ อย่าไป เสพความคิดปรุงแต่งแต่ไม่ค่อยๆค่อยๆลด เหมือนเวลาคนเขาจะหยุดยาเนี่ย ไอ้พวกที่มันเสพยาบ้ายามามันต้องค่อยๆค่อยๆ ไปพิจารณาว่าโอ้ยานี่มันไม่ดีเพราะมันเป็นของที่เป็นอย่างนี้นี่ เขาจะไป แล้วสุดท้ายค่อยๆลดให้น้อยลงน้อยลงน้อยลง เหมือนกันตอนนี้เราปรุงแต่งแล้วก็ค่อยๆปรุงแต่งให้น้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันจะเบาบางไปเรื่อยๆ สติMSR ว่างนี่แหละมันจะทำให้เรามีสติรู้นะ ทุกวันทุกวันทุกวันนะ อ้าวก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมกันทุกคนนะสวัสดี
ทุกคนสติ MSR ว่างโน้มว่างเจ้าค่ะ ร่วมนอบน้อมมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันค่ะ โน้มมุทิตาจิตโน้มกราบเก็บกุศลครั้งนี้พร้อมๆกันค่ะ1ห้อง66บ้าน1ห้อง2บ้านค่ะสติ MSR ว่างสมาธิพลังบำบัดพร้อมเพรียงกันค่ะ